สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เป็นวันที่ปุ้นจบคอร์สลดน้ำหนักพอดี ต้องบอกก่อนนะว่าปุ้นอะลดไป6 โลกว่าแล้ว ทีนี้วันนี้นะคะจะเป็นวันเฉลิมฉลองแห่งการจบคอร์สของเราโดยการที่ปุ้นจะไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งที่ปุ้นเล็งมานานมากทุกคนได้ยินมาว่าเขาเป็นร้านดังในตำนานเลยนะ40 กว่าปีปุ้นยังไม่เกิดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ตั้งใจจะไปกินร้านครัวอัปสร Premium อตก.แต่ก็คือใจรักมากเพราะว่าคือเล็งไว้แล้วตั้งแต่ตอนลดน้ำหนักอยู่นะว่าถ้าจบคอร์สเราจะไปกินร้านนี้ เดี๋ยวมีเมนูอะไรอร่อยๆเดี๋ยวไปกินด้วยกันเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้ปุ้นอยู่หน้าร้านครัวอัปสร Premium อตก.แล้วนะคะ นี่เลยให้ดูบรรยากาศนะคะ คือดีมากนะคะ ก็จะอยู่ในตัวอตก.เลยนะทุกคน นี่นะคะ มาง่ายๆเลยก็คือไม่อยากเอารถมานะคะ ก็แนะนำให้ลง MRT กำแพงเพชรประตู 3 เดินต่อมานิดเดียวนะคะ ก็จะเจอร้านครัวอัปสรของเราเลยจ้าอ่ะไปกันจ้า สั่งข้าวเลยจ้า หิวมากทุกคนเดี๋ยวขอสั่งอาหารก่อนนะคะ ขอเมนูก่อน ขอบคุณค่ะ เราจะเปิดกันด้วยเมนูนี้เลยนะคะราดหน้าไฟแดง
หิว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 
แม่กินยัง
ยัง
ยังไม่กินเลยเหรอ
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
อ้าวจริงเหรอ
จริง
พี่นางก็ยังไม่ได้กิน
เช้าอยู่ไง
ปกติกินเช้าเช้าตลอดแต่ว่าวันนี้เว้นมา
อันนี้คือตั้งใจมาถล่มร้านเหรอคะ
วันนี้ตั้งใจมาถล่ม
ทุกคนที่รู้มานะคะก็คืออาหารทุกอย่างในร้านนี้นะคะไม่ใส่ผงชูรสอันนี้ปุ้นประทับใจมากนะคะเขาให้ความสำคัญกับการที่อาหารทุกอย่างจะต้องปลอดภัยกับร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ใส่สารอะไรที่เป็นสารพิษอะไม่ว่าจะเป็นบอแลกหรือสารอะไรต่างๆที่พอใส่เสร็จปุ๊บหมูจะนุ่มหรืออะไรพวกนี้นะคะทางร้านเนี่ยก็จะไม่ใส่เลยทีนี้ประเด็นเลยก็คือพอไม่ใส่ทางร้านก็ต้องไปหาสูตรเฉพาะ ว่าจะทำยังไงให้หมูนุ่มหมูเด้งโดยการที่เราจะไม่ใส่บอแรกซ์เข้าไปเพราะฉะนั้นคือผู้รู้สึกว่าวิสัยทัศน์ของเจ้าของร้านนะคะเป็นอะไรที่แบบว่าน่าประทับใจมากๆเพราะว่าเราจะได้กินอาหารแบบปลอดภัยจริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกอย่างเป็น homemade หมดได้รู้มาว่าบะหมี่เป็นเส้นหมี่ที่ทำขึ้นมาเองนะคะคือเขาก็ต้องโม่แป้งนะคะก็คือเส้นหมี่เนี่ยมีอายุประมาณ24ชั่วโมงเท่านั้นเพราะว่าไม่ได้ใส่สารกันบูดอะไรเลยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นอะไรที่แบบว่าคือมากินร้านนี้นะครัวอัปสรพรีเมียมเนี่ยบอกเลยสบายใจตอนนี้เป็นอะไรที่คนชอบกินอะไรที่มันคลีนปลอดภัยต่อสุขภาพอาหารสุขภาพอะไรพวกนี้เนาะพวกคุณบอกเลยว่ามาร้านนี้สบายใจเด้อนะคะ ปูคือดีมากอ่ะเด้งมากเลย อร่อยมากขออีกคำหนึ่งได้ไหม สำหรับเมนูนี้ เต็ม10คุณให้ 9.7
เหลือไว้ทำไม
เหลือไว้อีก3เพื่อที่จะให้ทุกคนไปคิดต่อว่าเหลือไว้ทำไม เฮ้ยแกงส้มไหลบัวน่ากินมากกุ้งสดมากแม่การันตี นะคะ ไหลบัวจ้า เฮ้ยไม่ได้กินแกงส้มรสชาติแบบนี้นานแล้วอะอร่อยอะเฮ้ยแล้วไหลบัวเขาแบบกรอบกรอบเลยนะดีเวอร์ หอยทอดอร่อยมากทุกคน เขาเรียกว่าหอยกระทะอุ้ยหอยกระทะอร่อยมากเลยอะ ปกติเราจะเจอแต่แบบเยิ้มๆน้ำมันท่วมๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่เยิ้มเลยทุกคนแล้วกรอบมาก ทอดมันกุ้งค่ะ กุ้งเด้งเวอร์ อันนี้ดี คือรู้เลยว่าใช้กุ้งแท้ ราดหน้าเป็นไงคะ
อร่อยมากอร่อยมากนะครับหมูนุ่มมากนะครับแต่ว่าไม่ได้เด้งแบบใส่บอแลกอะนะครับมันนุ่ม
ตอนเมื่อกี้ปุ้นสั่งมาตั้งเยอะ บอกว่าไม่น่าจะกินหมดใช่ไหม ตอนนี้เป็นไงคะ
ตอนนี้จะหมดละ
คนอันนี้เป็นกันเชียงปูนะคะปูเป็นก้อนเลยอ่ะ ดีมากคือปกติอ่ะปุ้นอ่ะเป็นคนกินยากนิดนึงนะคือแบบว่าถ้าไม่อร่อยอ่ะก็คือไม่กินเลย กันเชียงปูผัดผงกะหรี่เต็ม10ปุ้นให้11เลยอร่อยมากนะคะ ส่วนราดหน้าไฟแดงเต็ม10ให้เท่าไหร่ดีแม่10นะคะอันนี้ต้องเชื่อคุณแม่นะคะ แกงส้มอ่ะแม่แกงส้มเต็ม10ให้เท่าไหร่เดี๋ยวขอถ่ายหน้าก่อน
แกงส้มเต็ม10ให้11
เอาจริงๆนะ แกงส้มจานเนี้ยมีแม่ได้กินคนเดียว
ทุกคน แม่กินคนเดียวอ่ะทำไงดี หันไปอีกทีนึงเอ๊ะใครทำหกหายไปหมดนะคะแล้วก็หอยกระทะเต็ม10ปุ้นให้15เลยอันนี้อร่อยมากไม่มันเลยอ่ะไม่น่าเชื่อแล้วแป้งเขากรอบมากอันนี้ประทับใจมากอร่อยมากจริงเพราะปกติอ่ะเวลาเรากินหอยกระทะปุ้นจำได้มันจะเป็น feeling แบบกินไปได้ประมาณครึ่งหนึ่งเลี่ยนน้ำมันจ้ะจบเหมือนแบบกินให้หายอยากอะไรเงี้ยแต่ที่นี่คือแบบอร่อยมากเพราะฉะนั้นใครมาที่ครัวอัปสร Premium อตก.หรือสาขาที่เยาวราชนะคะแนะนำเลยว่าต้องสั่งตามปุ้นเนี่ยสั่งทุกเมนูตามปุ้นบอกเลยไม่มีผิดหวังนะที่บอกนะแล้วก็แนะนำให้มากินที่ต้นสาขานะคือที่ปุ้นมาที่เนี่ยก็คือครัวอัปสร Premium อตก.เป็นสาขาต้นเขาเลยนะคะแบบตั้งต้นที่เจ้าของเขาดูแลเพราะฉะนั้นคุณภาพอาหารอะไรพวกนี้จะแบบค่อนข้างดีทุกอย่างมีคุณภาพจริงๆเนาะกับสาขาเยาวราชที่เขาเพิ่งเปิดใหม่บะหมี่ให้คะแนนเท่าไหร่คะ เต็ม10ให้11คืออันนี้ก็เป็นลูกชิ้นทำเองบะหมี่ทำเองทุกอย่างคือทำเองเป็น homemade หมดเลยเนาะนะคะแล้วก็ข้าวผัดปูก็คือปูแบบจุกๆนะคะใดๆก็คือทอดมันกุ้งทุกคน กุ้งจริงๆกัดเข้าไปคือมีแต่กุ้ง อันนี้คือดีมากใครเป็นสาวกทอดมันกุ้งนะคะแนะนำเลยว่าให้สั่งมาที่นี่ให้สั่งไม่ผิดหวังเนาะไม่ใช่กุ้งแช่ฟรีซแบบร้านทั่วไปที่เราไปกินเนาะ ทอดมันกุ้งอ่ะ ถ้าเต็ม10อ่ะปุ้นให้15อร่อยมากประทับใจมากเพราะว่าหากินยากมากที่จะเป็นทอดมันกุ้งที่จะเป็นกุ้งจริงๆทุกคนส่วนเรื่องราคาถ้าดูองค์รวมนะคะนี่สมน้ำสมเนื้อมากรู้สึกถูกไปเลยซะด้วยซ้ำอย่างทอดมันกุ้งเนี้ย180 บาทมันเป็นราคาแบบทั่วไปเนาะซึ่งจริงๆอ่ะคุณภาพเขาอ่ะก็คือดีเกินราคาทุกคนคือจริงๆพอชื่อครัวอัปสรพรีเมียมเราก็นึกว่าราคามันต้องแบบพรีเมียมตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอมาดูราคาเสร็จปุ๊บอ้าวราคาดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ใครที่อยากมาร้านนี้นะคะก็มาง่ายๆเลยเนาะถ้าเรามา MRT อย่างเงี้ยสถานีกำแพงเพชรประตู3ทะลุมาได้เลยนะคะหรือถ้าขับรถมาก็มาจอดในอตก.นะคะแล้วก็เดินต่อมานิดเดียวซึ่งคือจริงๆร้านน่ะอยู่ในอตก.เลยมันเป็นตลาดอตก.เนาะนะคะเนาะก็จะเป็นประมาณนี้หรือใครที่อยู่แถวเยาวราชอยู่ใกล้เยาวราชสะดวกไปสาขาเยาวราชก็ไปที่เยาวราชได้นะจ๊ะ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะทุกคนแล้วสำหรับ ใครที่อยากจะมาที่นี่นะคะ ก็ สามารถที่จะ walk in มาได้เลยนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องนัดเนาะสามารถเป็นร้าน walk in นะคะ ก็ใครที่สนใจจะตามมากินนะคะ ก็มาเลยปุ้นบอกเลยว่าไม่ผิดหวังร้านนี้ อันนี้คือบอกเลยว่าสมกับการรอคอยจริงๆนะคะ วันนี้ฟินมากคนไปละค่ะ บ๊ายบาย